Hi student, welcome to Study Insight Music Learning. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชา Insight Music ค่ะ นักเรียนทุกคนคะเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเรียนรู้เรื่อง ชื่อของโน้ตนะคะบรรทัด 5 เส้นและ hand sign ค่ะ นะคะ นักเรียนทุกคนพบกันค่ะ นักเรียนคะเรามาเรียนรู้เรื่องชื่อโน้ตกันค่ะ อักษร C แทนเสียงโดค่ะ อักษร D แทนเสียงเร อักษร E แทนเสียงมี อักษร F แทนเสียงฟา อักษร G แทนเสียงซอน อักษร A แทนเสียงลา อักษร B แทนเสียง T นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การอ่านบรรทัด 5 เส้นกันค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ซอน นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ hand sign นะคะ สัญญาณมือที่แทนเสียงดนตรีกันค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด มาทดสอบความจำกันค่ะ อักษร D แทนเสียงอะไร อักษร C แทนเสียงอะไร อักษร E แทนเสียงอะไร อักษร A แทนเสียงอะไร สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับเด็กป .2 และเกรด 2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูฝนในวิชา Insight Music ค่ะสำหรับเพลงนะคะที่เราจะเรียนเป็นเพลงแรกเลยนะ ของป .2 และเกรด 2 ก็คือเพลง Kitty Cat and the Mouse นะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักเพลงเพลงนี้กันครูฝนอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้มาฟังกันก่อนว่าเพลงเพลงนี้ร้องยังไงค่ะ
Kitty cat, I hear a mouse. Peter, patter through the house. Kitty, hurry, kitty, run, run, or you will miss the fun. Run, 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 run. Kitty cat, I hear a mouse. Peter, patter through the house. Kitty, hurry, kitty, run, Run or you will miss the fun. Run, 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 run.
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าโน้ตเพลงเพลงนี้ร้องยังไงค่ะ
โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ลา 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 ที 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 โด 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 ที ลา โซ ฟา มี เล โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ลา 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 ที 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 โด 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 ที ลา โซ ฟา มี เล โด
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เนื้อร้องกันนะคะ
Kitty cat, I hear a mouse. Peter patter through the house. Kitty, hurry, kitty, run. Run or you will miss the fun. Run, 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 run. Kitty cat, I hear a mouse. Peter patter through the house. Kitty, hurry, kitty, run. Run or you will miss the fun. Run, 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 run.
และเมื่อนักเรียนทุกคนนะคะได้ทราบแล้วว่าเอ๊ะเพลงเพลงนี้เนี่ยร้องยังไง ได้ทราบถึงความหมายแล้วนะว่าเพลงนี้เนี่ยหมายถึงอะไร ทีนี้นักเรียนทุกคนก็เราจะมารู้จักคำศัพท์กันนะคะ ว่าสำหรับเพลงเพลงนี้เนี่ยเราจะต้องรู้จักคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างสำหรับคำแรกเลยนะคะคำที่หนึ่งคือคำว่า hear ซึ่งแปลว่าได้ยินคำที่สองนะคะ mouse แปลว่าหนูนะคะคำที่สามค่ะ kitty kitty แปลว่าลูกแมวค่ะ ต่อไปนะคะ Peter Patter ค่ะ คือเสียงของหนู ค่ะ และคำต่อไปนะคะ hurry แปลว่า เร่งรีบนะคะคำต่อไปค่ะ run run แปลว่า วิ่งนะคะ ต่อไปค่ะ through แปลว่าผ่านตลอด house แปลว่าบ้านนะคะ through the house แปลว่า ทั่วบ้านเลยค่ะ วิ่งทั่วบ้านเลยคำต่อไปนะคะ miss แปลว่า พลาดคำต่อไปค่ะ fun แปลว่า ความสนุก miss the fun ค่ะ แปลว่า พลาดความสนุกค่ะ ค่ะ และเมื่อนักเรียนทุกคนนะคะได้รู้จักเพลงเพลงนี้แล้วว่าร้องยังไงนะคะครูฝนจะมาบอกถึงความหมายของเพลงเพลงนี้นะคะ ว่าเพลงนี้มีความหมายว่าอย่างไรค่ะสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะ ความหมายของมันก็คือ ลูกแมวกับหนูนะคะ ลูกแมวเอ๋ยฉันได้ยินเสียงหนูวิ่งไปทั่วบ้านเลย รีบเข้าแมวน้อย รีบวิ่งหน่อยแมวน้อย มิฉะนั้นเจ้าจะอดเล่นสนุกนะ วิ่ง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 เร็วเข้า นี่คือความหมายของเพลงเพลงนี้ค่ะ นักเรียนทุกคนคะ เวลาครูฝนสอนนะคะครูฝนจะบอกนักเรียนทุกคนเลยว่านอกจากเราได้ร้อง ได้เล่น ได้เรียนรู้คำศัพท์ทั้งหมดแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทบทวนบ่อยๆนะคะ และตอนนี้อยากให้เด็กๆ ทบทวนอีกครั้งค่ะ
โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ลา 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 ที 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 โด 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 ที ลา โซ ฟา มี เล โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ลา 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 ที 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 โด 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 ที ลา โซ ฟา มี เล โด
Kitty cat, I hear a mouse. Peter patter through the house. Kitty, hurry, kitty, run. Run or you will miss the fun. Run, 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 run. Kitty cat, I hear a Mouse. Pitter patter through the house. Kitty, hurry, kitty, run. Run or you will miss the fun. Run, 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 run.
อักษร D แทนเสียงอะไร อักษร C แทนเสียงอะไร อักษร E แทนเสียงอะไร อักษร A แทนเสียงอะไร นักเรียนของครูฝนทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆเก่งขึ้นมาได้เลยก็คือ จะต้องทบทวนบ่อยๆนะคะ เพื่อเราจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ